สวัสดีครับ
พูดวันนี้ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์ มันเป็นแบบนี้ต้องมีอุปกรณ์
ว้าว ดูนี่สิครับ
แม่เดินมาดูที่เนี่ย อะไรมันอยู่ในรถ นี่ หยิบออกมา หยิบออกมา เมื่อหยิบออกมาแล้วก็ต้องขอ ปิดก่อน เดินมาตรงนี้
What the fuck?
ท่านผู้เจริญครับ โอ้ เห็นหรือยัง ที่เห็นนี่คือพระจติก ที่แขวนผ้า เคยลงไปหลายคลิปเมื่อสักแปดเก้าปีก่อน
ว้าว
คนฟังไม่เข้าใจ เราเห็นอย่างนี้เราก็รู้อยู่แล้วรู้ไหมคิดไปเรียบร้อยแล้วคืออะไร มีหีมีนมเนี่ย อย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงตีชิง เมื่อเอาไอ้นี่ชนกัน ภาษาไทยเรียกว่าตีชิง ถ้าทางถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่ กระเด้าคนนี้ทีกระเด้าคนนี้ที ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าดูดนม ดูดขวา ดูดซ้าย ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า เลียหี ใครจะไปเลียหีหมาเลียหีคนเลียหีหมูหีควายกูไม่รู้แต่กูชอบเลียหีคน เพราะหีมันหอมดีมันดีไหม เออถ้ามึงชอบเลียหีหมามึงก็ไปเลียไป อย่าคิดว่ากูไม่รู้อะไรนะ ถ้ามึงชอบเลียหีหมาก็ไปเลียมึงชอบเลียหีควายหีหมูแต่กูเลียหีคนเอาเลียหี กูมีสองหี
ดับเบิ้ลฮี
ดูดนมหน่อย ผมทำอย่างเมื่อกี้นี้ให้ดูกราบขอขมาด้วย ไม่ใช่เรื่องลามกจกเปรตคำพูดผมเนี่ยสื่ออะไรไม่ได้ ผมบอกว่าอย่างนี้เรียกว่าดูดนม อย่างนี้เรียกว่าเลียหี หีหอมหีอร่อยหีมันอร่อยมากเลย น่าเลีย อย่างนี้เรียกว่ากระเด้าหี